ลุก จะไปสัมภาษณ์ผอ
อ๋อ <laughs> เอาอุปกรณ์ห้องน้ำไปวางก่อนไปวางก่อน
สวัสดีครับผอ
สวัสดีค่ะ
นี่คือผอโรงเรียนหลุงกังนะครับ
ผอ.ชื่อนางกมลวรรณมีมั่นนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหลุงกังค่ะ
อยากให้ผอช่วยเล่าแบบประวัติโรงเรียนสักนิดหนึ่ง
จริงๆแต่เดิมก็คือโรงเรียนนี้จะเป็นโรงเรียนในส่วนของตชดนะคะ แล้วก็จะมีโครงการของสมเด็จย่านะคะ ได้เข้ามาดูแลให้การช่วยเหลือในเรื่องของการก่อสร้าง แล้วก็สมเด็จย่าก็มาทำพิธีเปิดเป็นโรงเรียนหลุงกังนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนของอาคารหลังแรกที่ที่ตอนนี้ก็คือผ่านการปรับปรุงมาเยอะเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
เขาโครงเดิมก็คือจะเป็นเรือนไม้ที่
นี่กี่สิบปีแล้วอะผอโรงเรียน
โอ้ถ้านับปีนี้ก็หกสิบห้านะคะ
โอ้โห
นานมากเลย
แต่ว่า ผอ.ก็ตั้งใจเอาไว้ว่าจะประมาณเดือนสิงหาคมเนี่ยค่ะของของปีหกหกเนี่ยจะทำบุญโรงเรียนสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการรำลึกถึงปีที่ก่อตั้งเนาะ
ครับ อ๋อ ต้องการคนแห่อะไรนี่
นี่พร้อมมากคือคือมันน่าจะเป็นแบบว่าเอ่อการทำบุญครบรอบวันก่อตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชิญได้ อ๋อตอนนี้นักเรียนก็ร้อยกว่าคน
ยอดจากภาคเรียนที่แล้วหนึ่งร้อยเก้าคนค่ะแต่ว่า
ร้อยเก้าคนนี่ถือเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ขนาดเล็กอยู่ค่ะ
แล้วมันจะต้องกี่คนถึงจะขยับ
อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนขึ้นไปค่ะ
อีกนิดเดียวเอง
ค่ะก็ตอนนี้รับสมัครก็ภาคเรียนนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วค่ะ
อ๋อขาดอีกเก้าคนเอง
ขาดอีกเก้า
คน
ก็จะก็จะขยับจากโรงเรียนขนาดเล็กเป็นขนาดกลางอย่างนี้นะ
คน ใช่ค่ะเราเราเราก็ต้องรอหลังสิบหกพฤษภาที่โรงเรียนเปิดอีกทีนึงเพราะว่า
ว่าจะมีคนมาเพิ่มไหม
ใช่ก็จะมีเด็กนักเรียนที่
เอาลูกมาเรียนดิ
อุ้ยยังไม่มี
ไม่มีลูก
<laughs> ที่ว่าที่ว่า
ไม่มีแฟน
ถ้างั้นเราอย่าเพิ่งข้ามขั้นเนาะเอามีแฟนก่อน
โอเคโอเคโอ เค
หลังจากที่เข้ามาโรงเรียนแล้วมันจะมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ต้องการพัฒนาพอดีกับช่วงตรงที่ว่าผอ.ก็ประชุมกับคุณครูเนาะแล้วก็ปรึกษากันพอดีว่าได้ในส่วนของบริษัทนี่แหละค่ะที่ว่ามา
ครับ ศิลปันทวี
คือมันมันตรงช่วงกันพอดีใช่เพราะว่าพอผอ.เข้ามาเนี่ยในส่วนของห้องน้ำอนุบาลเป็นอะไรที่ต้องแก้ไขเร่งด่วน
นะครับ พอดีเป๊ะเลยใช่ ครับ
ซึ่งเราก็ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้อยู่พอดี
ครับ
เราก็โชคดีมากๆที่ว่าความต้องการตรงกันนะคะก็จะได้บริษัทมาทำงานให้ตรงนี้ค่ะ
ครับ ยินดีมากเลยครับพอ
ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยที่ว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของห้องน้ำเด็กนักเรียนนะคะเพราะว่า
ขอบ ครับ
ปฐมวัยเนี่ยห้องน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆแล้วก็จะมีส่วนของซ่อมแซมบางส่วนของประถมด้วยใช่ไหมคะก็ต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณมากๆในในส่วนของอื่นๆที่ว่าช่วยอีกก็คือเรื่องของไฟเรื่องของสัญญาณ
ใช่ อ่ากล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดอันนี้ก็จำเป็นนะคะเพราะว่า
ครับผม มีศาลาด้วยศาลารอรถ
ค่ะศาลารอรถด้านหน้าค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะมีส่วนไหนที่ให้ทางโรงเรียนอำนวยความสะดวกก็สามารถบอกได้เลยค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวเราซ่อมให้ครับผม ได้เลยครับ ตอนนี้เราทางทีมงานเรารอส้มตำอยู่
อ๋อค่ะเนี่ยค่ะยังไม่มาส่งเลย
โอเค
กำลังติดต่ออยู่ค่ะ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 
โอเคฮะ ยังไงเดี๋ยววันวันสุดท้ายวันเสาร์เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกทีนะคุณผ้อครับขอบคุณมากครับผอขอบคุณครับ
ได ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะะ
เดี๋ยวเราไปดูว่า แต่ละทีมเนี่ยมีความคืบหน้าอะไรกันบ้าง ทีมนี้
ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จครับ
ได้สองชั้นนะคะตรงนู้นตรงนู้น
ทีมนี้ กำลังขนปูนหินทรายนะครับไปเพื่อที่จะทำห้องน้ำอนุบาลนะฮะที่เรากำลังขุดบ่อเกอะเพิ่มอยู่นะครับเราก็จะใช้โอกาสนี้ในการปรับระดับพื้นด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ปูนหินทรายนะครับ เรากำลังเดินไปที่ทีม support เรื่องอาหารนะครับปรากฏว่าแบดบอยนี่ดังมาถึงนี่เลยนะฮะ พี่กุ้งครับวันนี้ผอ.สั่งชุดส้มตำมาให้เราด้วย
ว้าวตอนเมนูมื้อมื้อเที่ยงเหรอคะ
ว้าว ใช่
งั้นมื้อเที่ยงเดี๋ยวเราเก็บทำมื้อเย็นเลยค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้มื้ออะไรกันครับเนี่ย
อันนี้
อ้าวตอนเช้าไม่ได้กินกันเหรอฮะ
ไปซื้อของมากินอาหารว่างอาหารว่าง
อ๋อ
ก็วันนี้นะคะก็เข้าวันที่สามแล้ว งานก็เริ่มดำเนินไปเรื่อยๆใกล้เสร็จแล้วล่ะมั้ง
เออ
<laughs> เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง
เดินท่อครับ มีแถมเรื่องงานปูกระเบื้องไปนิดหน่อย
ที่ห้องน้ำเด็กประถมใช่ป่ะโอเคแล้วห้องน้ำอนุบาลเป็นไง
ที่ห้องน้ำใช่ ก็จะมีส่วนของการทุบอ่าง
ทุบเสร็จแล้ว
ทุบเสร็จแล้ว
บอกเกลือ
ฝังฝังลงไปแล้วครับ
ฝังลงไปแล้วโอเค
อืมแต่แค่ยังไม่ได้ต่อท่อ เดี๋ยวกำลังจะต่อท่อกันวันนี้
โอเค โอเคแล้วก็มีอะไรอีกของพี่ซัน
เดินสายไฟครับกล้องวงจรปิด
จากหน้าโรงเรียนเลยถูกป่ะ
หน้าโรงเรียนไปถึงห้องผอครับ
เป็นงานเมื่อวาน
แล้วก็มีประกอบชั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหกตัว
อ่ะแล้ววันนี้วันนี้เราทำอะไรต่อ
ก็เดี๋ยวจะเป็นส่วนของการเก็บงาน แต่แต่ตอนนี้ก็คือกำลังทำศาลากันอยู่ ก็คือซ่อมแซมส่วนของที่ศาลามันทรุดเอียง
พี่ โอเคเราเราซ่อมยังไงนะ
ก็คือเสริมเสริมเสาครับ แล้วก็แก้อาเสนิดหน่อย ซ่อมอาเสมัน
ตอนแรกมีสี่เสามีสี่ต้นเราซื้อมาอีกสองเลย
สองเลย
แล้วก็จะแก้เส
ครับ
แล้วมีงานอะไรอีก
แต่วัสดุที่นี่หาซื้อยากหน่อยก็เลยอาจจะต้อง adapt ตามหน้างาน หาซื้อไม้ไม่ได้
จริงเหรอ
<laughs> ใช่
อ่ะแล้วเราทำไง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ด้วยของเก่าเอาครับ
วันนี้ทำอะไรต่ออีก
แก้ท่อน้ำทิ้งของอ่างล้างมือเด็กๆ ท่อน้ำตันเดี๋ยวจะต้องไปหาสาเหตุใช่เออนี่แหละวันนี้ควรจะเกือบหมดละใช่
อ๋อที่ว่าน้ำไม่ไหลโอเคก็คือวันนี้เสร็จหมดเลยว่างั้นอ่ะ อ๋อตัวเรื่องกล้องกับไฟโซลาร์เซลล์
เริ่มติดวันนี้เลยครับ
เริ่มติดแล้วเราติดกล้องกี่ตัว
ก็ติดติดเพิ่มสองตัวครับ
ติดกล้องสองตัวแล้วก็เปลี่ยนกล่อง
ใช่
เอ็น วี อาร์
ใช่
โอเค
ให้ channel เยอะขึ้นครับ
แล้วโซลาร์เซลล์อะ
โซลาร์เซลล์คิดว่า
เราติดกี่ตัวตัวไฟใช่ปะ
ตัว
ทั้งหมดตัว
สิบตัว
สิบตัว
สิบตัวเลยเหรอ
ใช่ใช่
คือติดรอบโรงเรียนเลย
ใช่ตรงไหนที่เรารู้สึกว่ายังมืดเราก็จะติดเพิ่มให้
โอเคโอเคโอเคใจใจก็คิดว่าเป็นไปตามแผนน่าจะทันเวลาพรุ่งนี้ก็ไม่ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้ว
เจอที่ น่าจะทันอยู่ ครับ
ตามนี้ฮะลุยกันต่ออีกหนึ่งวันครับวันที่สามขอบคุณครับ
ครับพี่
อันนี้มันเป็นหมวกวิเศษใส่ปุ๊บกลายเป็นนักร้องเลย
ใช่เหรอ
จริงลองดู
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เฮ้ย ฮึบ
อุ้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้ยร้องไงเอาอีก
เจ๋งว่ะพี่พี่ต่อ
อะไร
อันนี้เป็นหมวกวิเศษ หมวกวิเศษครับผมป้าบ
สบายสบาย
นี่
ใจก็คบกันไป
ขออย่างนี้นี่
เฮ้ยพี่ร้องเพลงอะไรไปเนี่ย
โอ้ใช้ได้เลย ชีวิต
ชีวิต
มันเป็นหมวกวิเศษจริงๆหนึ่งสองสามไปชีวิต ไม่ยอม สนุกไหมครับ
สนุกครับแต่ เวลาอาจจะน้อยไปนิดครับ
เอาล่ะ
ครับผม
อย่างนี้ปีหน้ามาใหม่มาไหม
ก็มาครับ
สิบวันเลย
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันนะครับใจเราพร้อมมากี่วันดีกว่า ไงโอ้โห